ออกรถมือสองใช้เงินเท่าไหร่
ต้องบอกเลยว่าการใช้เงินออกรถของยนตการเนี่ยน้อยมากแต่ถ้าเกิดว่ารถที่ราคาไม่เกินแบบว่า1
ครับผม
ล้านเนี่ยก็จะอยู่ในเรทประมาณนี้
อ้น BYK ครับวันนี้ อยู่ที่ยนตการครับผมวันนี้มา
ครับผม
นั่งคุยกับ top sales ของผมนะครับวันนี้เนี่ยหัวข้อที่จั่วไปแล้วคือ ออกรถมือสองใช้เงินเท่าไหร่
ครับผม
เดี๋ยวนี้ให้จิลงเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าการออกรถมือสองเนี่ยคันหนึ่งเนี่ยเขาใช้เงินกันเท่าไหร่
สวัสดีครับผมแนะนำตัวก่อนนะครับชื่อเซลล์น้องจิงลงครับผมนะฮะแห่งยนตการ นะครับเรื่องของการใช้เงินออกรถเนี่ยต้องบอกเลยว่าการใช้เงินออกรถของยนตการเนี่ยน้อยมาก นะฮะยิ่งถ้าเกิดเป็นตระกูลพวกรถเก๋งเนี่ยใช้เงินออกรถเนี่ยหรือว่ารถกระบะเนี่ยฮะไม่เกิน15,000ก็สามารถ
15,000 บาท
ถูกต้องแค่15,000 บาทเท่านั้นเองฮะก็
รวมทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับพี่คือบอกว่าเอาง่ายครับ15,000
โอ้
บาทคือจบในครั้งเดียวเลย
มันเกี่ยวไหมครับกับเรื่องของราคารถ segment รถ
เกี่ยวครับแต่ถ้าเกิดว่ารถที่ราคาไม่เกินแบบว่า1
ครับผม
ล้านเนี่ยก็จะอยู่ในเรทประมาณนี้
อ๋อคือรถไม่เกิน1 ล้านเนี่ยยังไงก็ออก15,000 บาท
ถูกต้องฮะ
นะครับรวมทุกอย่างเลยแล้วเห็นบอกว่าถ้าเครดิตดี
ใช่ฮะ
ลูกค้าเครดิตดีลูกค้ามีการผ่อนชำระมาดีๆอย่างเงี้ยนะครับ
ถูกต้องฮะ
ฟรีดาวน์เลย
ฟรีดาวน์เลยฮะแถม
อืม
สามารถจัดเกินในสองเท่า
cover ในเรื่องของประกัน
ถูกต้องฮะ นะฮะหรือจะให้เป็นการแถมของทางไฟแนนซ์ให้ก็ได้นะฮะจะเป็นการบวกในยอดหรือว่าจะเป็นเพิ่มของการดอกเบี้ยแค่นิดหน่อยเอง
เออแล้วเรื่องกลุ่มลูกค้าครับถึงลง
ครับผม
มันมีความสำคัญไหมเรื่องกลุ่มลูกค้าว่าเขาต้องมีฐานเงินเดือนประมาณเท่าไหร่
อืมกลุ่มลูกค้าสำคัญครับก็คือหนึ่งเลยครับต้องให้รายได้เนี่ย cover 2เท่าของค่ารถนะฮะเครดิตดีไม่พอฮะต้องรายได้ควบ2เท่าด้วยแต่ถ้าเกิดว่าบุคคลคนเดียวรายได้ไม่ถึงเราก็เอาคนมากู้ร่วมก็สามารถทำฟรีดาวน์ได้เหมือนกัน
อืม รายได้2 เท่าของค่างวด
ถูกต้องฮะ
สมมุติว่าค่างวดเนี่ยประมาณ4,000กว่าบาท5,000
ถูกต้องฮะ
รายได้ก็ควรต้องมีประมาณสัก10,000
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ฮะแค่นั้นเอง
ตลอด1 ปีกว่าๆช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยมันกลายเป็นว่ารถยนต์มือสองของเราเนี่ยขายดีขึ้นกว่า 30%
โอ้ใช่ครับ
ในช่วงโควิดเนี่ย
ถูกต้องฮะ
เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของวิธีการตัดสินใจของลูกค้าหรือเปล่า
ใช่ฮะ
รถมือสองมาราคามันเหมือนจับต้องได้อะ
ใช่ฮะเพราะว่าคือทุกคนนะครับพี่อ้นคือมันสามารถจับต้องได้หมดเลยนะฮะรายได้ที่แบบว่าประมาณ5-6
อืม
หมื่นก็ได้ Benz ได้ BM ไปขับแล้ว
อืม
จากปกติ ป้ายแดงเนี่ยต้องรายได้แบบโห80,000ถึงแสนเลยถึงจะขับได้คือถ้าเกิดคนจะนึกถึงเรื่องการออกรถ
ครับ
เรื่องของมือสองครับพี่เขานึกถึงเงินที่มันต้องใช้น้อยค่างวดที่มันน้อยอยู่แล้ว
อืม
นั่นแหละครับมันเลยตอบโจทย์กับตอนนี้และยิ่งสถานการณ์โควิดฮะรายได้ทุกคนลดหมด
อืม โอ้
นะ
แล้วเราเห็นช่วงหลังๆเนี่ยช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ครับ
เรามีการส่งรถ โดยที่ลูกค้าไม่เห็นรถเลย
โอ้ถูกต้องฮะเยอะมากฮะ
เรื่องนี้ทำให้พี่แปลกใจมากเลยนะเพราะว่าเอาอย่างนี้จริงลง
ครับ
ทำพี่ทำธุรกิจมาเนี่ยปีนี้เข้าปีที่25เรื่องของการดูรถมือสองเนี่ยสำหรับลูกค้าเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ ใช่ใช่ครับผม
คือ ลูกค้าไม่ได้เห็นรถเนี่ยไม่มีทางที่เขาตัดใจซื้อ
ถูกต้องฮะ
แต่ตลอดปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยพี่เห็นเนี่ยต่อเดือนเนี่ยต้องมีประมาณสัก 10%ของลูกค้ากลุ่มนี้
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
แล้วเราเองก็มีการ การันตีขนาดที่ว่ารถไปส่งถึงที่แล้ว
ครับ
คุณไม่รับก็ไม่เป็นไร
ใช่ครับ
รถไม่สวยตามที่เราพูดกันตามที่เราคุยกัน คุณไม่ต้องเซ็นรับก็ได้
ถูกต้องครับแต่ตอนนี้คือด้วยยุคใหม่อะครับพี่ยอด
ครับผม
คือมันค่อนข้างที่จะแบบว่าโอ้โหทันสมัยนะฮะเราสามารถดูรถได้คือหนึ่งเลยต้องบอกว่ายนตการเราเนี่ยบริสุทธิ์ใจแล้วในเรื่องของ
อืมอืม
product หรือว่าสินค้านะฮะคือบางทีลูกค้าเนี่ยเวลาที่เราคุยหรือสื่อสารกันเนี่ยในเรื่องของลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ครับ อืม
เราจะเป็นการสื่อสารให้ดูทั้งรูปหรือเป็นการวิดีโอคอลกันทำไมลูกค้าไม่เห็นรถถึงกล้าออกรถที่ยนตการ
โอ้โห
เพราะเราเนี่ยบอกเลยฮะว่าทุกครั้งที่เราส่งรูปปุ๊บลูกค้าบอกว่าน้องพี่อยากได้เสียงพี่อยากได้นู่นได้นี่ได้นั่น
อืมอืม
เอาดิจิตอลเข้ามาบวกครับพี่ วิดีโอคอลมาเลยฮะ
อืม อืมอืมอืม
เปิดเสียง บีบแตรอะไรแบบโหทดลองทุกอย่างใช่ครับเหมือนลูกค้าเนี่ยเขาได้เห็นใช่ฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือไฟแนนซ์เราเนี่ยไวมากๆคือลูกค้าแค่นั้นบอกว่า
ทุกอย่าง ทุกอย่าง <laughs> อยู่ตรงนั้นเลย ครับ อืม
น้องวันพุธพี่ว่างเข้ามาเลยเวลานี้บ่ายโมงปุ๊บไปถึงเลย
ถ้าลูกค้าอยู่เชียงใหม่ทำไง
อุ้ยแป๊บเดียวเองครับพี่วันเดียวก็ได้แล้วฮะ
เหรอ เหรอ
อย่างเช่นลูกค้าบอกว่าพรุ่งนี้น้องพี่ว่างพรุ่งนี้เลยด่วนเลยฮะโทรหากิ้งเดียวครับไฟแนนซ์พรุ่งนี้ถึงเลยฮะ
จากกรุงเทพไป
ก็ขอแค่อย่างที่ผมบอกคือเอกสารครบ3 ชั่วโมงไปเลยฮะ
เราใส่รถสไลด์ไปเลยถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ
อืมส่งให้ถึงหน้าบ้านเลย
ใช่ครับบางคนลูกค้าก็จะน้องพี่อยากรับเองด้วยตัวของพี่เองเนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้ฮะเราแบบมีการ
รับ อ่า
support ลูกค้าทุกรูปแบบอยู่แล้วทำให้เวลาที่เคสลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยฮะเราถึงมีค่อนข้างแบบประสิทธิภาพ
โอ
มากด้วยใช่ฮะ
้ ใช่ใช่เพราะว่าเราขายเนี่ยพี่มานั่งดู Data ข้อมูลเนี่ย
ฮะ
ลูกค้าเราทั่วประเทศจริงๆเนาะ
ถูกต้องฮะมีหมดเลยฮะขึ้นเหนือลงใต้
นะฮะในกลุ่มบริษัทเราทั้งหมดเนาะ
ใช่ครับ
มาจากทั่วประเทศจริงๆนะฮะ
เนี่ยฮะ
ด้วยขั้นตอนการปรับสภาพของเราด้วยขั้นตอนการตรวจเช็คสภาพของเราที่มีระบบ ISO
ถูกต้องฮะ ถูกต้องฮะ
9001
ใช่ครับ
ที่เข้ามาจัดการบริหารจัดการเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ของเราเนี่ย
ถูกต้องครับผม
ถือว่าเป็นเจ้าแรกๆในเมืองไทยนะ
ใช่ฮะ
ที่เราคำนึงถึงเรื่องพวกนี้สิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของ ความพอใจของลูกค้า
ถูกต้องครับเป็นที่หนึ่ง
เป็นที่หนึ่ง
ใช่ฮะเป็นที่หนึ่งเลย
โอเค ถูกต้องอันนี้คือ mission ของเราเลยนะครับผม
ถูกต้องฮะ
นะครับ EP นี้ฝากไว้ด้วยเดี๋ยว
ครับ
EP หน้าเนี่ยจะให้จีหลงเนี่ย พาชมรถกลุ่มหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นกลุ่มที่ราคาประมาณสัก 300,000 กว่าบาท ที่น่าใช้มากนะครับผม EP หน้าฝากติดตามนะครับผม EP นี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ